ฮุนเซน ประกาศว่า ความอดทนของเขา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้จบลงไปแล้ว ที่เขาต้องอดทน เขาไม่ได้ยิงตอบโต้ ทหารไทยเมื่อวานนี้อันนี้โกหกชัดๆนะครับ สถานการณ์วันนี้ มีการเริ่มยิงเข้ามาในแผ่นดินไทย โดยใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด บ้าง ใช้จรวด อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ บ้าง ใช้จรวด ไทไท เก้าสิบ บี นะครับมีสามชนิดนะครับที่กัมพูชาใช้ยิงไทยอยู่ตอนนี้ หนึ่ง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด สอง อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ สาม ไทย เก้าสิบ บี ระยะยิงของไทย เก้าสิบ บี กับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นี่ เท่าๆกันคือประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ส่วน อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ นี่ระยะยิงจะ ไกลกว่าเพื่อน ก็คือ ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ส่วน พี เอช แอล ศูนย์สาม เนี่ย ระยะยิง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรเนี่ย ยังไม่ได้เคลื่อน ออกมา จากจุดที่เก็บไว้ซึ่งกองทัพไทยก็ติดตามอยู่ในขณะนี้ เขาเริ่มยิง ตั้งแต่ตีสี่ห้าสิบนาทีนะครับ ยิง พื้นที่ พระวิหารภูมะเขือ ช่องตาเท่า ปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนทม แล้วก็ ทางฝั่งอุบลก็ ช่องอานม้า กับช่องบก ต้องบอกกับท่านที่เคารพอย่างนี้ เมื่อเช้านี่ ผมได้อ่านโพสต์ของฮุนเซน และผมก็แชร์แต่ตอนนี้ ฮุนเซนปิดไม่ให้คนไทยอ่าน ผมอ่านจบได้ ความว่า ฮุนเซน ประกาศว่า ความอดทนของเขา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้จบลงไปแล้ว ที่เขาต้องอดทน เขาไม่ได้ยิงตอบโต้ ทหารไทยเมื่อวานนี้อันนี้โกหกชัดๆนะครับนี่ฮุนเซนโกหกเมื่อวานนี้ก็ยิงยิงก่อนด้วยแต่นี่คือคำประกาศของฮุนเซนเอาละ เขาจะโกหกยังไงก็ว่าไปฮุนเซนบอกว่าเขาต้องอดทนยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่ยิงตอบโต้ทหารไทยในยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะต้องการที่จะอพยพ พี่น้องชาวเขมรทั้งหลายนี่ให้ออกจากแนวการสู้รบ และเมื่อออกมาแล้วความอดทน ของเขาในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ได้จบลงไปแล้ว และเขาได้สั่งการให้ ต่อสู้ กับ ทหารไทยกับกองทัพไทย เต็มรูปแบบ นี่เขาประกาศอยู่ประมาณสัก น่าจะโพสต์อยู่ประมาณสักเจ็ดโมงเช้าเนี่ยครับแต่ก่อนที่ฮุนเซนจะโพสต์เนี่ย ไอ้ทหารที่จังหวัดพระวิหารจังหวัดอุดรมีชัย ระดมยิง เข้ามาแผ่นดินไทยซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับยังยิงอยู่ ตั้งแต่ช่องบกช่องอานม้า มาจนถึงพระวิหาร มาจนถึงภูมะเขือช่องตาเท่า ไล่ไปจนถึง ปราสาทตาเมือนทม ปราสาทตาควาย หยุดอยู่ตรงปราสาทตาเมือนทมยังไม่ก้าวไปถึงปราสาทคณานะครับไล่จากทิศตะวัน ออกมายังทิศตะวันตก ระดมยิงเป็นชุดๆยิงทำลายฐานทหารไทย หลังจากยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และไทย เก้าสิบ บี จบลงไปแล้วเนี่ย ก็มีการยิงปืนใหญ่ ก็ยิงในจุดนี้แหละครับยิงเข้ามา บริเวณช่องบก ช่องอานม้า ที่เขาพิกัดจุด ที่คาดหมายว่าทหารไทยจะตั้ง ฐานทหารของเราอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยยิงตั้งแต่ช่องบกช่องอานม้าพระวิหาร ภูมะเขือช่องตาเท่าปราสาทตาควายและ ปราสาทตาเมือน หลังจากยิงปืนใหญ่จบ ทีนี้ก็มีการขึ้นบินของฝูงบิน โดรนกามิกาเซ่ ไอ้โดรนฆ่าตัวตายหรือโดรนกามิกาเซ่เนี่ย มันจะติด ระเบิด แล้วจะบิน แล้วเขาจะพอดพิกัด จี พี เอส ซึ่ง ถ้าท่านทั้งหลายจำเหตุการณ์ในอดีตได้เนี่ย มันจะมีฝูงโดรนขึ้นมาบินหลังจากที่ นายภูมิธรรมไปทำสัญญาหยุดยิงชั่วคราว วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมมันจะมีฝูงโดรนขึ้นมาบิน ทั่วอุบล สุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์เนี่ย เพราะอะไรครับเขากำลัง หยอด บางครั้งก็เอากล่อง จี พี เอส ไปโยนลงแล้วก็จดพิกัดไว้ว่าไอ้พิกัดนี้มันพิกัดอะไรแล้วก็ป้อนเข้าไปในสมองกลของโดรนนี่แหละ แล้วให้โดรนนี่มันบรรทุกระเบิด แล้วก็ สั่งให้มันเดินทางพุ่งชน ไอ้ จุด จี พี เอส ที่มันกำหนดไว้ ดังนั้นเมื่อวานนี้กองทัพภาคที่สองจึงประกาศ ให้เจ้าหน้าที่ได้ดูแลรักษา ตรวจพื้นที่อาคารสำนักงานราชการทุกแห่งในพื้นที่อีสานใต้เนี่ย ให้ดูให้หมดเพราะตรงนี้ครับเพราะเขาระมัดระวัง ว่า มันจะมี จุดชี้เป้า ของ กองทัพเขมรฮุนเซนอยู่หรือไม่เดี๋ยวมันจะมีกล่อง จี พี เอส อยู่ไหมหรือ มันจะมีสายลับอะไรมาวาง จี พี เอส ต่ออีกไหมนี่ กองทัพภาคที่สองเขา สั่งการไปเมื่อวานนี้ ผมอธิบายให้ท่านทั้งหลายฟัง ว่า ในพื้นที่กองทัพภาคที่สองนั้นเนี่ย เมื่อเขาทำสาม สามระบบนี้หนึ่งก็คือยิงด้วยจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และไทยเก้าสิบแล้วนี่ก็มายิงปืนใหญ่ หลังจากยิงปืนใหญ่แล้วก็ปล่อยโดรนกามิกาเซ่เข้าไปถล่ม ในพื้นที่ ทหารของเราเนี่ย และอาจจะเป็นพื้นที่ พลเรือนด้วยซึ่ง กองทัพเขา ยังไม่ให้ประกาศว่าบ้านเรือนบริเวณไหน ถูกยิงบ้างเนื่องจากกลัวเจ้าของบ้าน จะเป็นห่วงเป็นใยทรัพย์สินของตนเอง แต่มีหลายหมู่บ้านตลอดแนวชายแดนนะครับที่ถูกจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้าไป แต่ว่าผมก็ไม่ขอเปิดเผยกลัวเจ้าของบ้านเขาให้ทางราชการเปิดเผยดีกว่าเพราะว่ามี สถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งเอามาลงแล้วก็ถูกขอให้เอาออกว่า ไอ้กระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มันตกตรงไหนบ้างเนี่ยก็เลยต้องเอาออกไปเราก็ยึดถือว่าเราก็ไม่พูดเหมือนกัน ในสถานการณ์ของพื้นที่กองทัพภาคที่สอง การรบ ของกองทัพภาคที่สองนั้น เรา ประเมินสถานการณ์จากยุทธวิธีได้ว่ากองทัพภาคที่สองจะใช้ความ แม่น จะใช้ความแม่น เป็นหลักในการตอบโต้ ไม่สเปะสปะ เมื่อจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงออกมา จากบริเวณไหน เราจะใช้เวลาไม่เกินสองนาทีเราจะตรวจพบว่าไอ้รถ ที่มันปล่อยจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ออกมานี่มันอยู่ในพิกัดไหนเนี่ยปืนใหญ่ของเราก็จะยิงไปที่นั่น ทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป เก็บกวาดอาวุธไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ หรือไทย เก้าสิบ บี นี่ต้องเก็บต้องกวาดให้หมดในพื้นที่จังหวัดพระวิหารพื้นที่จังหวัดอุดรมีชัย ซึ่ง ต้องบอกกับพี่น้องประชาชนว่าเรื่องนี้ต้องใช้เวลา เพราะ การจะเปิดพื้นที่ความปลอดภัยขึ้นได้เนี่ย เราจะต้องจัดการ กวาดล้าง อาวุธยุทโธปกรณ์พวกนี้ให้หมด ปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตร จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จรวด อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ไทย เก้าสิบ บี และยังมีปืนใหญ่อัตราจรหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรอีกซึ่งตอนนี้ คาดหมายว่ากัมพูชากำลังเริ่มขนออกมา ในพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่ง มีการใช้ปืนคอ ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตร ยิงใส่ เจ้าหน้าที่ทหารของกองกำลังบูรพา ในพื้นที่บ้านหนองจาน บ้านคลองแหง บ้านหนองจานบ้านคลองแผงบ้านหนองยาแก้ว ยิงตลอดตอนนี้ ซึ่ง กองกำลังบูรพาพึ่ง สถาปนาพื้นที่ของประเทศไทยได้เพียง หมู่บ้านเดียวก็คือบ้านหนองยาแก้วตอนนี้กำลังขยับ ที่จะเข้าไปยึดบ้านหนองจาน ทหารของกองทัพ ภาคที่หนึ่งบาดเจ็บไปสามนาย จาก การถูกยิงด้วยปืนคอขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับกระสุนวิถีโค้งตกลงมาตกลงมา ส่วน นาวิกโยธิน กองกำลัง ป้องกัน ชายแดนจันทบุรีตราดจันทบุรีตราด ก็ได้ทำการกวาด ผลักดันทหารกัมพูชาให้ออกไปจากบริเวณเขตซัมราช คือในพื้นที่ของกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราด หน่วยนาวิกโยธินนี่มีพื้นที่ที่กัมพูชา ลุกเข้ามายึดแผ่นดินไทยเขมรบุกเข้ามายึดนี่ สิบเจ็ดจุดนะครับ จังหวัดจันทบุรีถึงจังหวัดตราดเนี่ยมีสิบเจ็ดจุด ที่ เขมรบุกเข้ามายึดไว้ เราต้องผลักออกไปทีละจุดทีละจุด ผมต้องอธิบายอย่างนี้ว่า เรานี่ ใช้การยิง ที่แม่นยำในการยิงเครื่อง แจมเมอร์ ที่ติดตั้งอยู่บนหลังคากาสิโนธรรมดา เครื่องแจมเมอร์ คือเครื่องที่กัมพูชามาตั้งไว้แล้วตัดสัญญาณ ถ้าโดรนของเราบินเข้าไปเครื่องแจมเมอร์จะตัดสัญญาณเราบังคับโดรนไม่ได้โดรนจะตกลงมา ดังนั้น ตอนเช้า นาวิกโยธินก็เลยจัดการยิงเครื่องแจมเมอร์ที่ตั้งบน หลังคาของกาสิโน ธมอดาตรงข้ามบ้านท่าเส้น ซึ่งมันมีอาคารคาสิโนหลังหนึ่งลุกล้ำเข้ามาบนแผ่นดินไทยนั่นแหละ ดังนั้น ท่านจะได้เห็นว่านาวิกโยธิน ก็จะต้องกวาดเอากัมพูชาที่บุกเข้ามายึดแผ่นดินไทย ตั้งแต่จังหวัดจันทบุรีจนถึงจังหวัดตราดนี่สิบเจ็ดจุดออกไปให้ได้ ตรงนี้มันจะตรงข้ามกับจังหวัดเกาะกง ตรงข้ามกับจังหวัดโพธิสัตว์และตรงข้ามกับจังหวัดพระตะบอง ของกัมพูชา ส่วน กองทัพภาคที่หนึ่ง มีพื้นที่รับผิดชอบก็คือสระแก้วสี่อำเภอครับ อำเภอคลองหาดอำเภออรัญญประเทศอำเภอโคกสูงอำเภอตาพระยา ตรงนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ทุกคนกำลังลุ้นอยู่ ว่า ถ้ายังมีการปะทะกันอยู่อย่างนี้ เราจะสามารถจบสงครามนี้ ได้อย่างไร